กราบสวัสดี แฟนคลับทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมสัน.บางคลานเช่นเคยนะครับ กับพระหลากหลายนะครับก็มีให้ชมกันนะครับเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ นะครับก็เดี๋ยวมาชมพระองค์แรกกันนะครับเพื่อไม่การเสียเวลา นะครับ ชอบองค์ไหนทักทายเข้ามานะครับราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ นะราคาแบ่งปันดูให้ชอบให้ใช่ นะสไตล์ของผมเนี่ย ดูให้ชอบให้ใช่ แล้วทักมานะครับอันนี้เป็นพระเลี่ยมทองนะครับเกือบทั้งหมด นะครับเลี่ยมทองนะครับ อันนี้เหรียญเจ้าสัว หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ พร้อมเลี่ยมทองนะครับ นี่พร้อมเลี่ยมทองนะครับ ดูให้ชอบให้ใช่อย่างที่บอกนะครับ ดูให้ชอบให้ใช่นะครับนี่เป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นเนื้อ เนื้อเงินนะครับนี่เนื้อเงิน นะครับ ก็ห่วงถูกตัดนะครับ โอเคนะครับใครชื่นชอบทักทายเข้ามานะครับขอภาพเพิ่มเติมได้ราคาแบ่งปันนะครับ อ้าวเดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปนะครับอันนี้เป็น หลวงพ่อเดิม พร้อมเลี่ยมทองเหมือนกันนะครับออกวัดหนองหลวง ออกวัดหนองหลวงนะครับ สวยเดิมนะครับ นี่ครับ สวยเดิมนะฮะ พร้อมเลี่ยมทองขึ้นคอเลยนะครับ ใครชื่นชอบก็ ทักทายเข้ามานะครับ โอเค นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่ เป็นพระรอดนะครับพร้อมเลี่ยมทองเหมือนกัน นะครับพร้อมเลี่ยมทองนะครับ นะครับสภาพสมบูรณ์นะครับ อ่าเป็นพระรอดขุมหาวันนะครับ อ่า โอเคนะครับ โอเคนะ อ่ะมาต่อไปนะครับมาดู หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วพร้อมเลี่ยมทองเหมือนกัน นะครับพร้อมเลี่ยมทอง กิ่งแก้วพร้อมเลี่ยมทอง เป็นขุดสาเล็กขุดสาเล็กนะครับ วัดกิ่งแก้วสมุทรปราการนะครับ พร้อมเลี่ยมทองนะ ใครชื่นชอบนะครับทักทายเข้ามานะครับราคาเบาๆ นะครับราคาเบาๆครับช่วงนี้ นะครับช่วงอยู่ในช่วงปีใหม่อยู่ในเดือน นะครับเดือนแรกเดือนแรกนะครับ อ่ามานี่ เสือ หลวงพ่อปานนะครับ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับอันนี้ตัวนิดเดียวนะครับตัวนิดเดียว นะครับประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ นี่ ราคาแบ่งปันนะครับ มาดูนี่ครับ องค์นี้องค์นี้ตัวใหญ่จะแพงหน่อย เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ เขี้ยวใหญ่นะครับนี่ครับ นี่ครับนะฮะนี่ เทียบกับนิ้วนะครับเนี่ยตัวใหญ่ นะครับจานเต็มเลยครับเนี่ยรอยแยกรอยร้าว นะครับเขี้ยวเก่านะครับเขี้ยวเก่า อันนี้ถือว่าเก่า ใครชื่นชอบนะครับทักทายเข้ามานะครับ นี่ครับโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่ หลวงพ่อเงินนะครับนี่หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์สี่ชายใหญ่ สี่ชายใหญ่พร้อมตลับทองหนึ่งใบ นะสี่ชายใหญ่ใครชอบนะครับ ทักทายเข้ามานะครับขอลูกขอผ้าเพิ่มเติมได้อันนี้ผมยังไม่แกะดีกว่านะครับไม่แกะแต่ใครที่ชื่นชอบ ขอผ้าเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นขี้ตาพิมพ์สีชายนะครับสภาพสมบูรณ์ ครับสภาพสมบูรณ์นะครับ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะโอเคนะครับ อ่ะมาต่อ นะครับเป็น ซุ้มกอเลี่ยมทอง นะครับเลี่ยมทอง นะ เลี่ยมทอง ซุ้มกอ นะครับพิมพ์กลางนะผมที่ผมดูแล้วน่าจะเป็นพิมพ์กลางนะ นะมีใหญ่กลางเล็กนะครับ พิมพ์กลางนะครับ เนื้อสวยมาก อ่ะ นี่สวยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ หางสามเส้นนะครับ อ่าเนื้อดูง่ายนะครับ อ่าพ่อปานนะครับ ใครชื่นชอบทักทายเข้ามานะครับหลวงพ่อปาน พิมพ์ขี่ไก่หางสามเส้นนะครับพร้อมเลี่ยมทอง นะครับนี่พร้อมเลี่ยมทอง อ่า นะครับ ใครชื่นชอบนะครับทักทายเข้ามานะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับอ่า อ่านี่มีวันนี้มีพระรอด นะครับ พระรอด พระรอด นะครับ พระรอดหลวงนะครับ พระรอดหลวงนะครับ ดูง่ายมากครับ นานๆจะเจอสักองค์นะ ผมเจอนี่มีแต่ ไม่ไม่แท้นะครับ องค์นี้ดูง่ายครับ เรียกพระรอดหลวงนะครับ นะ กู่ ก็มันจะกู่พระโคพระรอด พระรอด พระคง นะครับ ก็ นะครับ อายุใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันแล้วกุเดียวกันเนี่ยนะครับ นี่พระรอดหลวงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่า นะครับเคยเห็นนะครับเคยไปอยู่แถว แถว แถวเชียงรายนะครับคือก็เคยได้ เคยได้เห็นนะครับก็พอที่จะ ดูเขาโครงพระได้นะครับ อันนี้ดูง่ายจริงครับหน้าขึ้นคอ นะครับพร้อมเลี่ยมทองนะครับเจ้าของใช้มานะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ มาดูนี่ ต่อเลยนะครับเป็น เป็นเลี่ยมทองนะครับเลี่ยมทองนะครับเป็น ผงสุพรรณนะครับผงสุพรรณ นะครับพร้อมเลี่ยมทองนะครับราคาเบาๆนะครับราคาไม่ไม่ไม่แพงนะครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ ใครสมาชิกคนไหนชื่นชอบก็ทักทายเข้ามานะครับสวยๆนะครับ สวยดูง่ายครับนะ อ่ามาดูนี่ครับองค์สุดท้าย หลวงพ่อเงินบางคลาน เป็นพิมพ์นิยมนะครับมือพิมพ์นิยมพร้อมเลี่ยมทองเหมือนกันนะครับ พร้อมเลี่ยมทองนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ดูง่ายครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับทักทายเข้ามานะครับ ทักทายเข้ามานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับนะใครชื่นชอบองค์ไหนนะครับทักทายเข้ามาราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ โอเคนะครับสวัสดี ผมสันมังคารไปก่อนครับสวัสดีครับ